สวัสดีครับผมเบิ้มลูกโป่งนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปเวอร์ชันสองหลังจากที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับคลิปคว้าพระธาตุมาหลายปีแล้วคลิปแรก สามสี่ ปีแล้วนะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าเวอร์ชันสองจะเป็นยังไงนี่ครับมือเปล่าๆให้คุณเห็นนะครับมือเปล่าๆ นะฮะถูข้อมือได้เตรียมตัวนะครับ ฮึบตั้งใจนะครับตั้งใจดูดีๆนะครับตั้งใจดูดีๆนะครับ มาแล้วนี่คือเวอร์ชันสอง พระธาตุมาแล้วนะครับจากมือผมจากกลางอากาศนะครับเวอร์ชันแรกเป็นยังไงเวอร์ชันที่เขาทำทั่วไปนะครับในเวอร์ชันแรกก็คืออย่างนี้ ที่เขามีการซูมอะไรกันได้แล้วนะครับจากการทำมืออย่างนี้หรืออย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ ทำการคว้าไปในอากาศนี่คือเวอร์ชันสอง นี่เห็นไหมฮะอ่า เวอร์ชันสองต่างกับเวอร์ชันแรกนะครับผมได้ดูไหมครับตอน คลิปไม่ทันกรอกลับไปดูหรือไม่ต้องกรอกลับไปดูก็ได้ครับอ่ะตั้งใจนะฮะตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจนะฮะ ให้ดูอย่างนี้นะครับเตรียมตัวนะครับกำไว้นะครับเตรียมตัวนะครับดู อันนี้เม็ดใหญ่เลย เห็นไหมฮะ นี่คือกลางอากาศนี่นอกจากที่เขาจะอ่าให้ดูทีเดี๋ยวดูไม่ทันนอกจาก การคว้าพระธาตุแล้วโดยที่เขาอ้างว่าเป็นพระธาตุแล้วก็ยังมีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆด้วยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเขาคว้าอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับเขาวางมือไว้ เขาวางมือไว้ตรงนี้เลยแล้วเขาบอกว่า ให้นึกถึงบารมีสมเด็จพระจันโตแล้วมองขึ้นไปสมเด็จพระจันโตก็จะเอาพระมาให้นะครับตั้งจิตคว้ามับขึ้นมา เนี่ยก็จะเป็นพระสมเด็จ เนี่ยเป็นพระสมเด็จเห็นไหมฮะสมเด็จเนื้อจะเบาบางคนบอกว่าเอ๊ะเขาเสกได้เคยเห็นเขามีเสกที่สิ่งของที่มีน้ำหนักด้วยก็ไม่ยากครับลักษณะอย่างนี้ที่เขาทำมาเห็นไหมฮะ ลักษณะอย่างนี้แล้วเขาทำการ คว้าไว้ในอากาศปุ๊บ ขึ้นมา นี่คือรูปหล่อพระนะฮะโลหะหนักนะฮะ หนักนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ผมขออนุญาตขอเข้ามาท่านแล้วนะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดดอนตรอนะครับผมก็มีอยู่ก็เลยเอามาให้ดูได้นะครับเทคนิคของมายากลเนี่ย โดนกระทำโดยการที่เอาไปอยู่ ในระบบของการสร้างตัวตนให้เป็นผู้วิเศษนะฮะหลายหลายอย่างฮะนี่คือก็คือหลักของมายากลอย่างหนึ่งท่านตั้งใจดูนะท่านตั้งใจดูแก้วนะฮะหนึ่งใบตั้งใจดูนะครับคว้านะครับผมคว้ามาแล้วตั้งใจนะฮะ ท่านเห็นไหมฮะ ท่านเห็นไหมฮะ โอ้โห ยังไม่หมดเลยนะฮะ อ่ะให้ทุกๆท่านดูนะฮะในโหลนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมเทให้ดู ผมถามมาผมเสกมาได้เยอะขนาดเนี้ย อุ้ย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  อุ้ยเห็นไหมฮะล่วง นะฮะเห็นไหมฮะ เสกมาได้ขนาดเนี้ยท่านดูสิฮะ ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่อุ้ยล่วงล่วงล่วงไปอีกนะฮะเป็นเศษเอ่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลถ้าผมจะแอบอ้างเป็นลักษณะอย่างนี้มันคือหลักของมายากลนะครับลองยกตัวอย่างเช่นถ้าสถานการณ์ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะฝนตกปล่อยๆขึ้นมาฝนตกมาจากพระฟ้าเนี่ยแล้วผมทำการขึ้นไปอย่างเงี้ย ผมทำการขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วปั้น ปั้นเลยทำการปั้นปั้นน้ำฝนโบกน้ำฝนขึ้นมา นี่คือแก้วนาคราช วิจิตรพิสดารมากเลยเป็นลักษณะอย่างนี้นี่คือหลักของมายากลเสกมาได้ตลอดฮะคือคือคือมันเสกมาได้ตลอดลักษณะ คว้าเนี่ย คว้าขึ้นมา เนี่ยผมก็เสกได้นี่คือ จริงๆแล้วก็คือเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะฮะ เนี่ยฮะ ถึงบอกว่าเราอย่าตก เป็นเหยื่อของผู้ที่เอามายากลไปอ้างนะครับไปอ้างไปอ้างความ วิเศษวิโสอะไรลักษณะตัวเองนะครับผมคลิปนี้ก็ ชี้แจงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปทำให้ดูด้วยนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยว่าเสกของใหญ่ได้หรือเปล่าลองดูสิฮะ ฮึบ ฮึบคว้ามาเลย กลางอากาศอันนี้ใหญ่มากฮะ ฝ่ามือผมปิดไม่ได้นะฮะฝ่ามือผมยังปิดไม่ได้เลยนะครับผมนี่คือเทคนิคของมายากลนะครับอาจจะฟันหลอนิดนึงนะครับผมโอกาสนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ติดตามผมใน เฟซบุ๊ก ได้นะครับเบิ้มลูกโป่งนะครับ